พ่อแม่แตนใจเกินร้อยอ่ะ
ได้ แม่ต้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้านแม่ได้กองอิหยังหลายอย่างแท้
โอ้ย สวัสดีค่ะแม่แตนใจเกินร้อยเด้อโอ้ยเห็น พี่น้องเพิ่นฝากของมาให้เลยแกะเบิ่งว่ามันมีอหย่างแน่
อ่า
นี่
ย่างเขามาหาแม่มาถามเบิ่งว่าแม่เฮ็ดขนมหยังบ่มื้อนี้ก็เลยเห็นแม่มุบไม้มุบไม้อยู่ว่าเฮ็ดหยังกล่องคือหลายแท้ดอก ไสล่ะ
มีกล้วย
ป๊าด
นี่อหย่างนี่ผักติ้ว
ไหน
นี่
พี่น้องส่งอาหารการกินมาให้
จ้าผักมีผักติ้ว
มีผักติ้วใส่อีกแม่ อันนี้อะไร
อหย่าง ปลาแห้ง
ปลา ปลาแห้งพร้อม หยังอีก
บักหุ่งใหญ่
ป๊าด
นี่บักนาว
โอ้เครื่องเครื่องครัวเฮาตัวนี้
เคียงคั่วควงคั่ว ป้าดบักฮุงในนี่แห่งได้จะแดกขึ้นนะมันหน่วยใหญ่แท้
มะนาวพร้อม ป๊าด
หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งแหน่
มะฮุ่งหน่วยบักใหญ่หนึ่งเอา
จ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อผู้เพิ่นส่งมาให้ก็ได้
บักฮุ่งเฮิมบ่แม่
บักฮุงเพิ่ม
เฮิมไป
เพิ่มแล้ว
ตำแซ่บแท้เด้นี่ เฮิมแล้วเอาไว้
เพิ่ม
มีอะไรอีก ป๊าดกินปลา อ๋อ
อิหยังอ่ะเนี่ย ในบักฮุงบ่ไหนมาปลูกกินพร้อม
โอ้ในผักเพิ่นให้มาปลูก
เออในผัก
โอ้ป๊าด
ในผักคนไหนมาปลูก
เออ มีบักกล้วย
แล้วก็มีกล้วยค่ะ
กล้วยสุกพอดี
กล้วยสุกพอดียกไปมือกินได้
โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องผู้ส่งอาหาร เสบียงมาเติมกำลังใจ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อผู้เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาหมอลำใจเกินร้อยก็ได้ขอบคุณหลายๆ
แม่น อันนี้ใส่ไว้ ใส่ไว้ของเก่า บักม่วงติโอ้บักนาว
มะนาว ผักติ้วพร้อม
ผักติ้วพร้อม
ในผักพร้อม
ในผักพร้อม
พอดีแล้วเขาขุดแปลงมาหันสองแปลง
ป๊าดพู้น โอ้ขุดแปลงใหม่พร้อม
อืมสองแปลงพี่ทีพอดี
บักกล้วยอันกล่องนี้แม่แกะแล้ว
ก็มีแม่นอันของขามหวาน
อันนี้มะขามหวานอยู่นำอีหล่าอีกห้าโลเด้ออั่น
จ้า
แม่แม่เพิ่นส่งมาให้แต่เพิ่นบ่ได้บอกชื่อเพิ่นส่งมาให้เป็นมะขามหวานแบบแกะเปลือกแล้วก็เลยต้องได้แช่เย็นไว้ ว่าส่งมาให้อ้ายอั่นห้าโล ปันกันกิน
โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้เพิ่น
อือพี่น้องพู้น
ส่งมาให้อยู่ให้กินก็ได้
ค่ะ
เจ้าของก็บ่มีแนวตอบแทนเพิ่นดอก
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเบิดบัดนี้
เอาก็ลูกเต้านี่แหละเบิดคือเก่าลูกหลาย
เบิดคือเก่าลูกเต้าหลายแม่นบ่ เพิ่นเขียนชื่อบอกบ่ล่ะว่าจากไผ
อันนี้ของพี่
ออกนามบ่ อ๋ออันนี้ของพี่สาวอันนั้นเด้
อันนี้ของพี่สาวอันนี้ของไผรู้เนี่ย
เบิ่งชื่อดูแม่ ขอบสิได้ขอบคุณเพิ่นถือแม่ประยงนี่เด้ แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
ยโสธรบ้านบากบ่
เออเออว่า
แม่ประยงขอบคุณมากๆนะคะ
หมู่บ้านเพิ่นโทรมาบอกแม่
โอ้ ดีหลายดีหลายวันนี้อวยมาทางนี้พี่น้อง นี่
มีขนมค่ะเฮ็ดขนมมื้อนี้พ่อก็แล้ว
ขนมกะเฮ็ดคือเก่า
ค่ะ
ทำทุกวัน
จักสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดเวียกยังอยู่
ขายแม่ยังบ่ได้ขายติ
ฮะ
ขายตอนใดนี่
ไอ้แจ็คกี้มันเอาแล้วเอาไปแล้ว
เหมาแล้วบ่
แม่น
โอ้ เพิ่นเหมาแล้ว
เพิ่นโทรมาเหมาให้เด็กน้อยกินนี่แหละ
โอ้หนูก็ว่าอยู่มื้อนี้คือบ่ได้ขายขนม <laughs> นี่เหมาแล้วนะครับ
จ้า
สองถาดคือเก่าบ่แม่
จ้าเคยเบิ่งงามๆ
โอ้ใช้เบิ่งแม่ เคยดูเคยดู อืม
ใส่ไส้อย่างสวยเลย
อยากลอง โอ้ยหอม เพิ่นเหมาแล้วหนูกินได้บ่นี่
ได้ สิบอกว่า
ย้านว่าของเพิ่นเนาะ
ของอันแจ็คกี้เขาเหมาแล้วเขาเหมาให้หมอลำนี่แหละกินเพิ่นว่า
อะ โอ้โอเคซั้นหนูเอาอันหนึ่งแหน่หนูอยากเข้า
เอาเลย
เอาอันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ พี่แจ็คกี้ แต่ว่าหนูเอาแบบบ่ได้บอกเพิ่น <laughs> เอาฝากช่องแม่แหน่
แจ็คกี้มันก็ จ้าฝากนะเด้อค่ะแม่หมอลำใจเกินร้อยของแม่แตนค่ะ
ช่อง YouTube แม่แตนใจเกินร้อยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวแม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะของลูกๆพร้อมกดติดตามให้นำแน่
กดติดตามด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย